สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันจันทร์นะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ ค่าส่งนะคะ เหมาเหมาโอน สี่สิบ บาท ปลายทางเหมาเหมา หกสิบ บาท ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีถูกใจได้ครบถึง สี่ ต้นจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีของแถมให้ด้วย มีไม้ไม้ค้ำบอนเนาะ แถมไปให้ในทุกๆต้นนะคะ หนึ่งต้นก็เอาไปหนึ่งอันนะคะ สี่ต้นก็เอาไปสี่อัน จะให้เป็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบกัมปูมีของพร้อมส่งได้วันจันทร์นี้เหมือนกันนะคะ ใครยังไม่ได้สั่งออเดอร์กันไว้ได้เลยนะคะ ใบกัมปูไหมคะ จะได้ทำการ แยกไว้ให้นะคะ จัดเก็บเอาไว้ให้ ใบกัมปูหนึ่งกล่องนะคะ บรรจุ ห้า กิโล โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทาง ห้า กิโล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางถ้ารับ สิบ กิโลจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบกัมปูนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะว่า รับกี่กล่องนะคะ ห้าโล สิบ โลโอนหรือปลายทางแบบนี้นะจ๊ะ อ่าบอนสีคลิปนี้นะคะ สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่หน้าจอตลอดเลยจ้า นี่นะคะ ด้านล่างตรงนี้คือเบอร์นะคะ แล้วก็เอาเบอร์ตรงเนี้ยไปกดค้นหา อ่า ในไลน์เนาะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้ได้เลย ถ้าใครไม่สะดวกเล่นโซเชียลก็โทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์โทรมาหาแม่ค้าได้ เดี๋ยวแม่ค้าทำการสรุปยอดนะคะ จดชื่อลูกค้าแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ เพียงแค่ลูกค้าทำการจดชื่อบอนที่ต้องการเท่านั้นเองว่า ต้นอะไรชื่ออะไรนะคะ อยากได้ต้นอะไรชื่ออะไรนะคะ จะได้ทำการรวมยอดให้ ซื้อครบสี่ต้นนะคะ ส่งฟรีทั้งโอนและปลายทางเลย แต่ถ้าไม่ถึงสี่ต้นนะคะค่าส่งโอนก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาท ปลายทางอยู่ที่เหมาเหมา หกสิบ บาทนะจ๊ะ ต้นเดียวส่งให้ คลิปนี้เป็นไม้กระถางไซส์ อ่า ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วนะคะ ชอบต้นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันจ้า ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพรพุทธะนะคะ วันนี้คลิป คลิปนี้ไม้จะอยู่ในไซส์กระถาง อ่า ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วทั้งหมดนะคะ ฟอร์มสวยจ้าไปอัพขึ้น เก้า ขึ้น สิบ ได้ทุกต้นนะคะ พรพุทธะนะคะ เอาไปต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ไก่นะคะ ไก่สวนแตงนะคะ วันนี้มีไก่สวนแตงมาให้ด้วย มีอยู่ประมาณ สาม ต้นนะคะ เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไก่สวนแตง ต้นนี้ชื่อว่าไก่ห้วยขุนรามนะคะ ไก่ห้วยขุนราม มีอยู่แค่สี่ต้นนะคะ ก็หมดรุ่นแล้วไม่มีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็หายากนะ ไก่ห้วยขุนรามเอาไปที่ สองร้อย บาทนะคะ วันนี้มีมาอีกแค่สี่ต้นสุดท้ายจ้ะ ต้นนี้นะคะ ไก่ชมพูรัตนะคะ มีแค่สองต้นนะจ๊ะ หน้าสวยหน้าแปลกแบบนี้เลยนะคะ ไก่ชมพูรัตเอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า ไก่อีกหนึ่งตัวนะคะ ชื่อว่าไก่วันเสาร์นะคะ หน้าสวย พื้นอมน้ำตาลน้ำตาลอมชมพูแบบนี้นะคะ กระดูกสีชมพูสะท้อนแสงนะ ไก่วันเสาร์นะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีแค่สองกระถางจ้า ใบกลมนะคะ พรไอ้ไข่นะ ใบกลมๆดิ๊กๆแบบนี้เลย มีอยู่สองต้นนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่ง นี่นะคะ พรไอ้ไข่เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ยอดมงกุฎนะคะ มีต้นเดียวนะสวยมาก ด่างสวยฮับฮับแบบนี้ทุกใบเลย ไปอัพขึ้นกระถางเก้านิ้วสิบนิ้วได้เลยนะจ๊ะ ยอดมงกุฎนะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เป็นเจนสองเนาะ มีอยู่สองต้นนะคะ มีอยู่สองต้น เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดต้นใหญ่เลยอะ ต้นใหญ่สูงเลยนะคะ ใช้ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยจ้า เพชรสุวรรณโชตินะคะ มีต้นเดียวนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท ด่างสวยๆนะคะ ติดด่างทั้งขาวและเหลืองมาแบบนี้เลยจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่าพญาราหูนะคะ เริ่มกัดลายแบบนี้แล้ว งานหัวจ้ะ น่าจะลงหัวแล้วล่ะ กัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์กระถาง เก้า นิ้ว สิบ นิ้วได้เลย พญาราหูนะคะ มีอยู่สี่ต้นนะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้า ต้นนี้ชื่อแววมายุรานะจ๊ะ ต้นแบบว่าไซส์ใหญ่เลย แม่พันธุ์เลย หน้าสวยๆ ติดด่างแล้วแบบนี้ มีแค่สามต้นนะ หายากนะคะ ตัวนี้ก็ไม้เก่า แววมายุรานะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ชื่อดวงใจพิสุทธิ์นะคะ ไม้ตัวนี้ก็หายากนะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดเท่าไหร่ ยิ่งโตขึ้นนะคะ งานกระดูกเขาจะชัดขึ้นนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ขออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ งานตัวนี้ยังไม่เกลื่อนในท้องตลาดนะคะ อันนี้จ้ะ ดวงใจพิสุทธิ์จ้ะ พระรักษานะคะ ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า เกสรภูมิรินทร์นะคะ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ หน้าด่างสวยๆแบบนี้เลย หลอดใหม่ก็ด่างนะจ๊ะ ป้ายมาแล้วนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท เกสรภูมิรินทร์ค่ะ Sunset Sky นะคะ ป้ายสวยๆเลย เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาท กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ หน้าสวย ฟอร์มสี่ใบแล้วนะคะ ฟอร์มสี่ใบแล้วนะคะ ราคา ถ้าไซส์นี้นี่ราคาไปที่หลักพันแล้วนะ อันนี้แบ่งปันให้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อ่า ส่วนต้นนี้นะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ หน้าแดงเริ่มกัดลายกัดจุดมาแล้วนะจ๊ะ ล็อตใหม่ก็มาแล้วด้วยนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ ไซส์นี้ พันสองร้อย ไม่ขายนะคะ เอาแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ฮอตฮิตเลยตอนนี้ตามหากันเยอะนะคะ หน้าเปิดแดงแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางนะ รอให้เขาโตกว่านี้อีกสักหน่อยก็อัพไซส์กระถางได้เลยนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยมาก มีกระถางเดียวแบ่งกระถางสุดท้าย เก้าร้อยห้าสิบ บาทจ้า มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยแผงหลายมิติหลายสีเลย ด่างขาว ด่างชมพู ด่างติดส้ม ด่างอมม่วงๆแบบนี้นะคะ มณีล้อมเพชรแผลงนะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะ กิตติมาศเจตจิรานะคะ มีสองต้นนะ อ่านี่ มีสองต้นนะคะ ไปต้นละสามร้อยบาทค่ะ เดือนมกราคมนะคะ ใบกลมมอกแบบนี้เลยนะคะ เป็นเดือนประจำวันเกิดใครบ้างเอ่ย เดือนมกราคมกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้า มีกระถางเดียวนะคะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ามณีเมธานะคะ มณีเมธามีสามกระถางได้นะ ฟอร์มกำลังกัดลายแบบนี้เลยนะคะ มณีเมธาให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้รักเอยนะคะ รักเอยเป็นฟอร์มกกแบบนี้เนาะ มีสองต้นในกระถางนะคะ มีอยู่สามกระถางจ้ะ หน้าด่างสวยๆทั้งสามต้น นี่นะคะ รักเอยนะคะ ให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า แม่ฟ้าหลวงนะคะ มีอยู่ประมาณหกต้นนะ แม่ฟ้าหลวงเอาไปสองร้อยห้าสิบบาท ประมาณหกต้นนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย น่าสวยมากนะคะ นี่จ้ะ เอ่อ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้หยกจักรพรรดินะคะ มีมาแค่สี่ต้นนะ นะคะ ใบกลมๆนะคะ ติดด่างแบบนี้เลย เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หยกจักรพรรดิจ้า สีเลือกงามนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสองต้นนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว อันนู้นมีตำหนินิดนึงนะคะ มีอยู่แค่สองต้นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขยับมาตรงนี้นะ อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงนะคะ เพชรจรัสแสง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าต้นนะคะ ก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้ธาตุบางแก้วนะคะ ใบกลมหน้าหวานๆแบบนี้เลย ธาตุบางแก้วก็ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สีคุณปลื้มนะคะ มีอยู่สองต้น ป้ายน้ำตาลมาแล้วนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ สีคุณปลื้มจ้า ต้นนี้พรนนทเขตนะคะ พรนนทเขตอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ จะมีต้นเมื่อกี้กับต้นนี้เนาะ นี่ที่สวยๆนะคะ สีสันตัดกันดีแล้วก็มีความติดด่างมาแล้วด้วย เป็นไม้ใหม่นะคะ สองร้อยแปดสิบบาท พรนนทเขตจ้ะ ต้นนี้ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า สายพระเนตรนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้ มีอยู่สามกระถางนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้เพชรติวานนท์แผลงนะคะ เขาจะมีออกป้ายๆเขียวๆขาวๆแบบนี้ด้วยนะ ปกติเขาจะเป็นด่างแดงอย่างเดียวเนาะ พื้นแดงด่างแดงนะคะ นี่จะออกติดป้ายเขียวๆแบบนี้เนาะ เพชรติวานนท์แผลงนะคะ ฟอร์มสวย ฟอร์มใหญ่นะคะ อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ น่าจะได้สองต้น สามต้นนะคะ ที่ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเลย นี่ นี่นะจ๊ะ เพชรติวานนท์แผลงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า ดารานพรัตน์นะคะ ติดด่างแล้วแบบนี้เลยเนาะ ดาราเอาไปให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ดารานะคะไซส์ประมาณนี้นะ แต่ว่าติดด่างแล้วทุกต้นนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ล้นฟอร์มนิดๆจ้ะ นี่จ้ะ หนึ่งร้อยบาท ดารานพรัตน์ค่ะ ปีศาจแดงนะคะ ตีปีศาจแดงติดด่างแล้วแบบนี้นะคะ ไซส์นี้มีหนึ่งต้นนะคะ แบ่งให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปีศาจแดงจ้า ชายชลนะคะ ชายชลหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท ป้ายแดงๆแบบนี้เลย อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ นี่จ้า วิมานรักนะคะ ไซส์นี้ก็ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีสามต้น มีสามต้นนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ วิมานรักหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทองรัตนโชตินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ฮันนี่ดิวนะคะ หน้าเปอะๆด่างๆ อมชมพูแบบนี้เลยนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทถ้วนจ้ะ มณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ด่างสวยๆเลยจ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนยังไง พิมพ์ชื่อบอนนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ครบสี่ต้นนะคะ ครบสี่ต้นจัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงโอนค่าส่งเหมาเหมาสี่สิบ ปลายทางเหมาเหมาหกสิบ บาทนะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้นะ แล้วก็มีไม้ค้ำบอนแถมไปให้ในทุกๆต้นจ้ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คราวหน้าจ้า สวัสดีจ้า